สวัสดีครับ วันนี้ไออุ่นเฮ็ดอีหยังเนาะ เฮ็ดอีหยังนี่ ฮะ
เก็บอีโปม
ขุดอีโปม ได้หลายบ่
ได้หลายอยู่
โอ้ ได้พอป่นแล้วบ่
ได้พอป่นอยู่
พอป่นอยู่ โอ้ สิไปทางใดต่อล่ะเนาะ ไปทางใดต่อ ไปทางพุ้นติ อีโปมหลายบ่ทางนั้น โปมหลายอยู่ โอ้ อย่าไปใกล้ด้ามเสียมเขาเด้อ อยู่นี่ละ ถ่าอยู่นี่ละ ถ่าไออุ่นอยู่นี่ ถ่าเก็บอีโปม ไอดอลรอเก็บอีโปมนะครับ ให้ไออุ่นขุดให้ ได้บ่ บ่ได้ โอ้ย ฮูนี่บ่ได้ ฮูนี่บ่ได้ ไปฮูใหม่ โอ้ ฮูอีโปมแถวนี้คือหลายแท้ โอ้ ดินไงทวนๆ เลยวะ โอ้ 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 มานี่ เอ้า มันอยู่ซื่อนี่บ่ ใส่ โอ้ พอ หวาย มันสิได้กินบ่มื้อนี้ ฮะ บ่ <laughs> ว่างั้นคือว่าพอป่นแล้ว คือว่าบ่ได้กินดอกว่าทีนี้ ฮะ ไปอีกแล้ว อ๋อ อุ้ย นี่เด้ ฮูหยังนี่ พ่อใหญ่อุ่นนี่ ฮูหยังนี่ นี่ ฮูหยังนี่ มาเบิ่งให้แน่นี่ นี่ นี่เป็นฮูอยู่นี่ มาเบิ่งทางพี้ เออ นี่ อุ้ย มาเบิ่งทางนี่ นี่ ฮูนี่ นี่ฮู มาเบิ่งทางพี้ มาหาทางลุงพี้มา ย่างมาทางลุงพี้ มาเบิ่ง นั่น แนมเข้าไปน่ะ เห็นฮูบ่นั่น เออ ขุดฮูเบิ่ง ขุดนั่นเบิ่ง ขุดฮูนั่นเบิ่ง ฮูหยัง บ่แม่นฮูอีโปมบ่ ฮูหยังซั่น ฮะ โอ้ ขุดอยู่นี่ ฮะ โอ้ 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 โอ้
มันหนัง
ฮะ
มันหนัง
ไผ
มันหนัง
ฮูอีโปมหวา เออ ฮูอีโปม
อันนี้
ฮะ อิหยังเกาะ ไออุ่นสู้ๆ ติ โอ้ น้องบอกให้สู้ๆ ระวัง อุ้ย อุ้ย อ้าย อ้าย อ้าย
ได้ลงมาแล้ว
อ๋อ
หนีออกจ้า
หนีออกเด้อ
หนีออกเด้อ
หนีออกเด้อ เสียมถืกไอดอนได้ ดุงดุง พ่อใหญ่อุ่น ใส่อีโปมเจ้าเด้ ฮะ หาพ่อใหญ่อุ่น ใส่เจ้าได้อีโปมจักโตแล้ว
สามโต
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 สามโตอยู่ไส ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยแล้ว
โอ้ ปล่อยแล้ว โอ้ คนใจบุญเลยนี่ บ่ แม่นคนใจบุญบ่
อ๋อ
ฮะ หยังเกาะ
บ่ได้ดอก
บ่ได้ โอ้ ไปต่อ เออ บ่ได้ก็ไปหาหม่องใหม่เด้อเนาะ หม่องนั้นเป็นตามีบ่ มี โอ้ เห็นฮูมันแล้วบ่ โอ้ เห็นฮูมันแล้ว เอ้า ลองขุดเบิ่ง ฮะ ลองขุดเบิ่งวะ โอ้ เห็นฮูมันแล้วว่าติ มานี่ เอ้า เออ
อันนี้ไอดอน อันนี้ไอดอน
ไอดอนอยู่นั่นละ ไอดอนอยู่นั่นละ
ไอดอนอยู่นั่นละ ไอ้เจ๊ นั่งลง
เอานั่งลง
นั่งลง
เอเจ เอเจ เจเจ โอ้ ฮากอิหยังอั่น พ่อใหญ่อุ่น ฮากอิหยังอั่น
ฮะ
ฮากหยังนั่น โอ้ย นี่ ถามว่าอิหยังนี่ อิหยัง กกไม้บ่
กกไม้
โอ้ กกไม้ก็บอกว่ากกไม้แหล้วเนาะ
กกไม้สิ
เออ กกไม้ ขุดหม่องใหม่แล้วบ่ เอ้า
ไม่
โอ้
ไม่ โอ้ ไม่
ใบไม้คือหลายแท้ใบไม้ หือ ไปไสอีก ขุดหม่องนั้น มันมีหยังหม่องนั้น มันมีหยัง
มีดินเหรอ
มีดิน อ๋อ ขุดดินนะ ขุดไปอีกอะ โอ้ แยะ แอะ แอะ ไอ้ดอนกินหยังไอ้ดอน อย่ากิน อย่ากิน มึงไอ้อุ่นนี่ก็ เมื่อหม่องนี้ดีกว่า หม่องนี้ ว้าย ไอ้ดอนอยู่แล้ว ถึงน้อง สิถึงน้อง เอ้ย ให้ไอ้ดอนเล่นซะหม่องนี้
นี่
นี่ นี่
หยุดหม่องนี้แหม
เออ ขุดหม่องนี้ มา มา ให้เขาขุด โอ้ย อย่ามาพี้ อย่ามาพี้ มันสิถืกเร็วๆ เออ อย่ามาพี้ เออ เออ เขาขุดก่อน
เขาขุดโปมก่อน
ขุดโปมก่อน
มาเด่น
ฮะ หยัง
บ่พอ
พอแล้วบ่
บ่พอดอก
บ่พอ
เยี่ยมดู
ฮะ
เยี่ยมดู
หยังก็
เยี่ยมดู
เต็มอยู่ อ๋อ เต็มก็ฟ้าวขุดเอา เออ เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้วไป เอา พอแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม บ๊ายบาย บ๊ายบาย เร็วๆ บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็วๆ บ๊ายบาย เออ ไออุ่นไปก่อนนะครับ ไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไออุ่นด้วยนะครับ